สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาเจอกันใน อี พี ที่สองนะครับผม อี พี นี้ผมก็จะมาลงแรงนะครับผม โดยใช้ ซองควงปืนเดียวทั้งเกมนะครับผม เดี๋ยวจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าจะรอดหรือเปล่า เมืองพีคนี่บวกกันยับเลยนะครับผม ดูเสียงปืนดิ โคตรเยอะเลย หน้ามีตัวหนึ่ง ผมไม่ล้ม ร่วงหนึ่ง ซ้ายมีอีกนะเนี่ย เดี๋ยวเข้าไปเอาตัวซ้ายก่อน ล้ม ไม่มีอีก เจ็บแล้วนั่นน่ะ โอ้ยไม่โดน นี่มีตัวใหม่มา คนละตี้กันนะเนี่ย ร่วง
Double kill.
ขอซื้อตาล่าเลยแล้วกันนะครับผม
Hitless mission accepted.
เราไปล่าคนกันดีกว่า อยู่ใกล้ๆนี่เองนะครับผม ไม่รู้ว่า เราจะล่าเขาหรือเขาจะล่าเรานะครับ มา ต้องลองดู อยู่ในบ้านหรือเปล่าเนี่ย อุ้ย โดนลอยหลัง อุ้ย แดงเถือก แต่ว่าระยะไกลไปหน่อย ล้มหนึ่ง มีอีกตัวหนึ่ง สวย
Quadra kill.
นี่มีตัวลงนะครับผม มาละ ร่วง
Dominating.
โอ้ไม่ทันเขาชุบเพื่อนเสร็จแล้ว นี่นี่นี่มีมีตัวหนึ่ง มีอีกปะเนี่ย เมื่อกี้ นี่ไง ว่าอยู่จุดแดงมันขึ้นอยู่เมื่อกี้
Killing spree.
เข้าเลยดีกว่ามั้งเนี่ย วงมาแล้ว ร่วง มีอีกปะเนี่ย เสียงหลังมาแล้วเนี่ย
Killing spree.
เฮ้ยไม่ร่วง แม่ปกติสองนัดต้องร่วงแล้วนะเนี่ยระยะใกล้ๆเนี่ย
Wipeout.
เหลือห้าคนเอง เฮ้ยนี่ไง อุ้ย จะรอดไหมเนี่ยเรา เรียบร้อย